ครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันนะครับในทุกวันอังคารกับวันพฤหัสช่วงบ่ายบ่ายสองนะครับ พบมีนัดกับรายการฟันหุ้นนะครับ <coughs> วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ก็ มาเจอกันพบกับ การพูดคุยนะครับ มาฟันมาชำแหละกันในทั้งเชิงกราฟ แล้วก็ในปัจจัยพื้นฐานนะครับ กับหุ้นที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับ ก็มีความน่าสนใจมีประเด็นนะครับ คาดการณ์ผลการดำเนินงานเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นโอกาสสำหรับ ทุกท่านนะครับ ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็สร้างผลตอบแทนนะครับ ก็สามารถ แชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ บางทีแล้วราคามันผันผวน เราจะได้มีข้อมูลมาประกอบ เผื่อลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้โอเคแบบราคามันผันผวนเยอะ แต่ปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่เงี้ย เป็นโอกาสหรือเปล่าเงี้ย หรือว่าแชร์ให้เพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆก็ได้นะครับ ก็เพิ่มการมองให้กับรายการของเราด้วย กดไลค์กดแชร์ได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นตัว ก็ก็เป็นตัวที่พูดถึงมา มา มาบ่อยเหมือนกันนะ ก็เอามาพูดอีกนะฮะ เห็นราคามันตลาดช่วงนี้มันลงใช่ไหมเออ แต่ตัวนี้โหแบบขึ้น ปรับตัวขึ้นโดดเด่นมาวันสองวันแล้วอะมาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งละกันสำหรับตัว BJC เนาะ เออ ว่า มัน มีดีอะไรข้างในหรือเปล่า ภาพ ผลการดำเนินงานหรือว่าเป็นหนุนอะไรไหมราคาขึ้นโดดเด่นกว่าตลาดหรือในกลุ่มช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะ เห็นแบบกลุ่มคอมเมิร์ซราคามาเริ่มพักตัวนี้ยังขึ้นต่อนะครับ ก็มาอัปเดตข้อมูลกับโอ๊ตกันนะครับ ที่ cover ตัวกลุ่มคอมเมิร์ซนะครับ สวัสดีโอ๊ตครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ๊ต
ค่ะ
โอ้โห BJC BJC ตั้งแต่เราพูดกันก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นโดดเด่นเลยเนาะ ที่โอ๊ตบอกว่า เออเป็นตัวแบบเติบโตในกรอบบนใช่ไหมของกลุ่มอะนะ อืม นะครับ ราคา ล่าสุดก็เด่นอีก ปรับตลาดปรับลงแต่มันปรับตัวขึ้นมีประเด็นอะไรที่แบบน่าสนใจไหมโอ๊ต BJC เชิญเลยครับผม
ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะจริงๆที่ผ่านมาเป็นตัวที่ราคาเนี่ยค่อนข้างขึ้นช้ากว่าตัวอื่น
อืม อืม อืม
จะมีจังหวะที่เหมือนเล่นตัวอื่นขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็กลับมาขึ้นนะคะก็ถ้าถามเราเนี่ยเป็นเรื่องของราคาที่ไล่ตามเพื่อนที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ประเด็นที่หนึ่งนะคะประเด็นที่สองเรื่องของผลประกอบการที่เราเคยคุยกับทางคุณอ๋องกับท่านผู้ชมมาตลอดนะคะก็
อืมอืมอืมครับ
ยังมองภาพของไตรมาสสี่ยังเป็นไตรมาสที่ดีนะคะซึ่งปกติจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีแล้วปีนี้ยังมองภาพนั้นอยู่นะคะก็คือดีที่สุดเอ่อคือดีขึ้น Q on Q แล้วก็ดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะคะ ปัจจัยสนับสนุนเนี่ยตัวธุรกิจที่หนุนเนี่ยคือ Big C เป็นหลักเลยนะคะ โดย Same Store Sale ในช่วงของอ่าไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่าก็จะบวกประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของตัว Same Store Sale ของ Big C นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Margin เองเนี่ยก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยเวลาเศรษฐกิจฟื้นตัวยอดขายฟื้นตัวเนี่ยยอดขายที่เป็นสินค้า Margin สูงเนี่ยจะกลับมานะคะ แล้วเขาก็ทำพวกสินค้า private brand ได้ค่อนข้างดี ซึ่งเติบโตได้ดีท่ามกลางที่แบบราคาสินค้าอื่นๆมันสูงเนี่ย
อืมอืม
private brand ที่มี margin สูงเนี่ยมันก็จะกลับมาขายได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็ทำได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในธุรกิจ Big C ส่วนที่เป็น retail เนี่ยดีขึ้นแล้ว แล้วก็ส่วนที่เป็นธุรกิจให้เช่าเองเนี่ยก็มีเรื่องของการให้ส่วนลดค่าเช่าที่ลดลง อัตราการเช่าพื้นที่ ของผู้เช่าเนี่ยก็กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะดีขึ้นทั้งสองส่วนในตัว Big C นะคะ คราวนี้ธุรกิจอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ Big C ที่เป็นธุรกิจผลิตเองเนี่ยยอดขายก็ยังฟื้นตัวตามเศรษฐกิจอยู่นะคะ
อืม
ในขณะที่ตัว Margin ที่เดิมเป็นกังวลมากๆเลย เพราะว่าเจอทั้งต้นทุนพลังงาน ต้นทุนวัตถุดิบ
อืมอืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรต่างๆ หรือว่าตัว พวก raw mat ต่างๆเนี่ยมันขึ้นนะคะ แต่ว่าพอมาช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะเห็นเรื่องของต้นทุนพลังงานที่เป็นพวกราคา spot เนี่ยมันอาจจะเริ่มลงแล้ว แต่แม้ว่า lag time มันจะค่อยๆเข้านะคะ ก็คือคลายกังวลต้นทุนพลังงานในปีนี้ลงนะคะ กับส่วนที่สองเลยก็คือพวกต้นทุน raw mat ที่เริ่มเห็นลงแล้วก็คือพวกน้ำมันปาล์มนะคะ ที่เคยเป็นปัญหามากๆเมื่อสักปีหนึ่งที่ผ่านมาตอนนี้ก็เริ่มจะจะได้ benefit ของต้นทุน raw mat เนี้ยที่จะค่อยๆลงนะคะ ก็จะมีบางตัวยังสูงอยู่ บางตัวค่อยๆลงแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นความกดดันเรื่องของ margin เนี่ยในธุรกิจอื่นที่เคยกังวลมากๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในระดับที่กังวลน้อยลงนะคะ ตัวธุรกิจ Big C เลยยังเป็นตัวหนุนหลัก แล้วก็ตัวอื่นที่ดึงเนี่ยก็จะดึงน้อยลงนะคะ
อืมอืม
ก็ยังมองภาพไตรมาสสี่ยังเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี คือโตขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q ค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่เติมเข้ามาในปีนี้นะคะ คือเรื่องจีนนะคะ
อืมอืมอืม
ตอนข่าวเรื่องของจีนเปิดประเทศนะคะ คือ BJC ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ Same Store Sale ตั้งแต่โควิดถึงปัจจุบันเนี่ยยังกลับไปไม่ปกติ เพราะว่าเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในเซลล์เขานะคะ ประเมินยอดขายที่มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติของ BJC ก็คือคิดเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืมครับ
แล้วก็ถ้าคิดเป็นคนจีนที่คิดตามสัดส่วนของชาวจีนที่เข้าไทยเนี่ยก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนัยยะกับเซลล์ก็อาจจะสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่ได้ benefit ของเรื่องของจีน ที่ฟื้นตัวด้วยอะค่ะ
อืมนะครับก็ <coughs> ได้ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่
ค่ะ
ช่วยช่วยหนุน คิว สี่ ก็เติบโตดีแล้วมาถึงในในในปีนี้โอ๊ตคือเห็นเราวางตัวเนี้ยไว้ เป็นกรอบบนของ กลุ่มที่เด่นสำหรับภาพของการฟื้นตัวผลการดำเนินงานในปีนี้ใช่ไหมโอ๊ตมันสักเท่าไหร่ที่ที่เรามองไปโอ๊ตในปีนี้ครับ
กรอบกรอบกลางค่ะคุณอ๋อง
เอากรอบกลางกรอบกลางครับ
ถ้าเป็นกรอบบนเนี่ยค่ะ ถ้ากรอบบนก็จะเป็นแมคโครนะคะ เรียงลงมาก็เป็น ซี พี แอล ซี อาร์ ซี อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่โตแบบ
อืม
อย่างแมคโครก็โต สามสิบ นะคะ ซีพีแอล
ครับ
ซี อาร์ ซี นี่เรามองประมาณ ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ ปลายๆนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนของตัว BJC เนี่ยเรามองตัว earning เนี่ยโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีนี้นะคะ
อืม ครับ
ตอนแรกก็อาจจะยังเผื่อพวกความกังวลเรื่องของตัว margin นิดนึงว่าตัวธุรกิจที่ไม่ใช่ Big C เนี่ยตอนแรกก็อาจจะมีเรื่องของต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องขออัปเดตกันอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อดอกเบี้ยขาขึ้นเพราะว่าเป็นตัวที่มีดอกเบี้ยจ่ายค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกลุ่มเหมือนกันอันนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับ
ก็จะต้องติดตามเรื่องของตัว same store sale อีกทีเพราะว่าข่าวนักท่องเที่ยวจีนที่เพิ่งเปิดอย่างเดือนมกราก็อาจจะยังเห็นไม่ชัดในยอดขายเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ยอดขายเดือนมกราเนี่ยโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืม
นี่ยังไม่รวมนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเลยนะนี่แค่คนไทยเที่ยวกันเองเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็นักท่องเที่ยวประเทศอื่นเนาะจีนเนี่ยคงจะเห็นชัดขึ้นในช่วงปลาย
อืมอืม อืมอืม
คิว หนึ่ง หรือว่าเป็นคิว
อืมอืม
สอง อันนี้ก็ต้องไปติดตามอีกทีว่าจะมี impact กับเซลล์ยังไงบ้างค่ะคุณอ๋อง
อืมนะครับก็กำไรปีนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก่อนนะครับแล้วถ้าแบบ ดูผลที่ได้มันมากขึ้นก็อาจจะมีการแบบโอกาสในการแบบอาจจะปรับยอดขายหรือประมาณการเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็มีโอกาสใช่ไหมครับแต่ก็ความเสี่ยงก็
ค่ะ
ตัวธุรกิจนอกบิ๊กซีใช่ไหมว่าถ้ามันต้นทุนมันเพิ่มขึ้น กระทบอัตรากำไรก็อาจจะกระทบผลกำไรด้วยต้องดูก่อนประมาณนี้ถูกไหม ใช่ไหมครับอืม
ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่โตประมาณกรอบกลางๆของกลุ่มแต่ว่าโอกาสการฟื้นตัวก็ยังถือว่าดีอยู่เพราะว่าตัว
อืมอืมกลาง
กำไรเนี่ยยังไม่ได้กลับไปปกติเมื่อเทียบกับปี
ๆอืมอืม
pre covid นะคะ
อืม
อย่าง pre covid ของปี สิบเก้า เคยกำไรอยู่ เจ็ดพัน นะคะแล้วก็ปี
อืมอืม
สองพันสิบสอง เรามองว่าโตไปเอ่อคือจบปีเนี่ยเกือบ ห้าพัน นะคะ
อืมอืม
ปี สองพันสิบสาม เนี่ยเรายังทำการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะเราทำมาประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย นะคะคือเราทำแบบ
อืมอืม
ค่อยเป็นค่อยไปซึ่งจริงถ้าไปดู pre covid เนี่ย earning มันก็ยังมี room ที่ค่อยๆไต่ฟื้นขึ้นไปใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าตามนักท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวก็ยังมีโอกาสอยู่ค่ะในแง่ของเซลล์ที่จะดึง earning ขึ้นไปค่ะ
อืมครับ โอ๊ตไอ้ไอ้กำไรสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ <coughs> เรารวมดอกเบี้ยขึ้นแล้วก็แบบเอ่อพวกต้นทุนพลังงาน คือไม่ได้กดลงไปมากใช่ไหมก็เผื่อเผื่อแล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ตัวเนี้ยถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมเพราะนั้นก็
ใช่ค่ะเพราะว่าต้นทุนพลังงานมันก็อาจจะไม่ได้ลงอยู่อันนี้ทั้งปีเนาะพอจีนเปิดประเทศก็อาจจะมี
อืม อืมอืม เออเออครับ
cost พลังงานอาจจะ pick up ขึ้นไปได้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอ๋อง
อืมอืมอืมครับก็เรียกว่าเป็นการประมาณการแบบระมัดระวังแบบ ไว้แล้วเนาะเออเพราะนั้นไอ้ตัวความที่มันมี downside เนี่ยก็อาจจะอาจจะความเสี่ยงน้อยแต่ upside เนี่ยก็ก็ลองลุ้นดูแล้วกันประมาณนี้เนาะเออนะครับ ไอ้ตัวมันมีประเด็นเรื่องเอ่อ เห็นมีข่าวเข้ามาไอ้ตัว
ค่ะ
ตัว Big C ที่จะกลับมา listed ในตลาดตรงนี้เป็นไงแบบที่แบบเขากำลังศึกษาอยู่เหมือนเดิมไหมโอ๊ตอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรามีความคาดหวังแบบ
ค่ะ ก็
เออ
ค่ะ
บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ยังเหมือนเดิมนะคะคือประกาศครั้งล่าสุดก็คือให้รอ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นการปฏิเสธข่าวหรือรับข่าวนะคะคือยังใช้คำว่าอยู่ระหว่างการศึกษาในการนำ
อืมอืม
Big C กลับเข้าตลาดนะคะ
อืมอืม
ก็คิดว่าน่าถ้าเกิดจะมีความคืบหน้าภายในปีนี้ค่ะ หรือว่าก็น่าก็น่าจะได้เห็น ผลการศึกษาว่าเขาตัดสินใจ
อืมอืม
อย่างไรนะคะ แต่อย่างน้อยก็ทำให้ตลาดก็อาจจะคิดว่าประเด็นนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่เขาไม่ได้ปฏิเสธข่าวเนาะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อาจจะเป็นปัจจัยที่ตลาดก็อาจจะรอเล่นในประเด็นนี้ว่ายังเป็นเหมือน catalyst นะคะว่าอาจจะเป็นการ
อืมอืม
unlock value หรือว่าช่วยหนุนราคาหุ้นจากการ ทำถ้าทำการศึกษาแล้วเสร็จแล้วทำจริงอ่ะคนก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็น
อืมอืมอืม
catalyst ได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามข่าวกันในปีนี้ค่ะคุณอ๋อง
อืมมันมันมีผลต่อต่อ fair price ของ BJC ไหมโอ้ถ้าแบบ Big C กลับเข้ามาเอ่อ list ในตลาดอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนึงค่ะว่าตัว
อืมอืมอืม
ธุรกิจของ Big C ที่เขาจะเอาเข้ามาเนี่ยจะทำอะไรเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเทียบ growth กันเนี่ยอย่างที่เราเรียนคุณอ๋องไปว่าปีนี้ตัว
อืมอืมอืม อืม
growth ที่เด่นกว่าเนี่ยคือตัว Big C เนาะ
อืมอืมอืมใช่
เพราะว่าตัวธุรกิจที่เป็น non Big C ก็อาจจะมีเซลล์ที่โตบ้าง แต่ว่า margin เองที่ผ่านมาก็มีแรงกดดันเรื่องของต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบบ้างนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
แต่อย่างตัว Big C เนี่ยจะเป็นทิศทางเดียวกันกับกลุ่มค้าปลีกนะคะ ที่การฟื้นมันชัดเจนว่ายอดขายเนี่ยจะฟื้นตามเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวการบริโภคในประเทศที่หนุนจาก คนไทยบริโภคกันเองและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มันหายไป สี่สิบ ล้านคนเนี่ยตอนนี้อยู่ สิบ ล้านคนเนี่ยมันจะค่อยๆเติมขึ้นไปเนี่ย
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ยังเป็นความคาดหวังของการเติมยอดขายของธุรกิจค้าปลีกอยู่นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ตัวรายได้ค่าเช่าก็เรียกว่าพังไปพอสมควรช่วงโควิดเนี่ย
อืมอืม
ก็ควรที่จะฟื้นกลับไปใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าก็เลยเหมือนจะเป็นตัว growth area ที่มันเด่นกว่าธุรกิจผลิต
อืม
ของ BJC เขาถึงคิดจะ มีการ spin off ออกไป
อืมอืม
list นะคะ
อืมอืม
ก็เลยอาจจะเป็นความคาดหวังของตัวที่มี growth สูงกว่าว่าอาจจะช่วยเสริมในการปลดล็อกมูลค่าให้กับหุ้นแม่หรือเปล่านะคะอันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามกันอีกทีนึงค่ะคุณน้อง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นส่วน upside แล้วกันนะที่จะดีต่อตัวราคาหุ้นนอกเหนือจากภาพผลการดำเนินงานที่มองเป็นภาพของการฟื้นตัวแล้วก็เหมือนกับเอ่อถ้าดูทั้งราคาหุ้นหรือว่าเอ่อกำไรที่เคยทำได้ก่อน โควิดก็จึงถือว่ายังยังมี room ในการแบบเอ่อขึ้นได้อยู่นะอืมนะครับสุดท้าย fair price เราให้เท่าไหร่ครับโอ๊ตในส่วนของ BJC ตัวนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทนะคะคุณอ๋องด้วยวิธี
ครับ
ดี ซี เอฟ นะสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็น BJC นะก็ ราคาดูยังขึ้นช้ากว่ากลุ่มนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็เหมือนแบบแข็งกว่าตลาดด้วยภาพ ผลการดำเนินงาน คิว สี่ ก็ดีนะครับก็ลองติดตามดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณโอ๊ตมากนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นตัว Big C นะครับที่ เราก็ นำมา <coughs> ฟันกันใน ภาพ ภาวะตลาดที่ก็ เป็นภาพของการพักตัวปรับตัวลงนะแต่ว่า ตัวนี้มันกลับขึ้นสวยมาเลย เปิดแก็ป กระโดด ขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่า ดูแล้วก็ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับภาพของการ ที่ราคามัน ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ ถ้าจะขึ้นต่อเนี่ยแก็ป ก็ไม่ควรปิดต่ำกว่านะแก็ปเนี่ยมันจะเป็น break away gap ปรับตัวขึ้นไปได้เลยเนี่ยก็ใช้เป็นจุด cut loss ละกันสำหรับถ้าจะเล่นในเชิงเทคนิคนะเพราะมันจะต้องเป็น break away gap เพราะนั้นมันไม่ควรจะต้องถูกปิดถูกไหมถ้าปิดแสดงว่ามันไม่ขึ้นต่อละ ถ้าไม่ปิดก็ยังมีพลังในการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับนั้นจุด cut loss ก็คือที่บริเวณ สามสิบเจ็ดสลึงนะครับสามสิบเจ็ดสลึงถ้าต่ำกว่าไม่ดีรับแถวนี้แหละประมาณสามสิบแปดบาทได้แล้วก็ ตัวภาพของแนวต้านนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองตีแบบ ทั้งรอบเลยนะที่แบบมันเป็นภาพของการปรับตัวลงมา อย่างต่อเนื่องแล้วก็เริ่มเป็นภาพของการฟื้นตัวกลับเนี่ยอันนี้ก็เบรกตรงแนวต้าน ระดับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวมของวิธีชาร์ตขึ้นมาแล้วนะนะครับถัดไปสี่สิบบาทใช่ไหมแล้วก็ในภาพระยะกลางก็จะเป็นระดับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นมาถึงนะประมาณถัดไปก็คือ สี่สิบสามจุดห้า นะครับอืม อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว BJC นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับน่าจะเป็น ตัวที่มีพลังขับเคลื่อนนะครับแล้วก็รอ upside risk จาก ในส่วนของการนำ Big C เข้ามาจดทะเบียนในตลาดเพื่อปลดล็อกมูลค่านะครับของตัว Big C ให้มัน อ พอออกมามันจะตัวเด่นมันจะได้ไม่ถูกข่มกับตัวที่ยังไม่เด่นอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยนะครับก็ เด่นให้มันเด่นขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มมูลค่ากับตัวแม่ BJC ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดของภาพฟันหุ้นในวันนี้นะครับพอดีไม่เห็นหน้ากันนะเพราะว่าแบบกล้องน่าจะแบตหมดพอดีนะครับโอเคอ่ะก็ฝากไว้นะ BJC นะครับฟันหุ้นนะฮะสามสิบแปดบาทต้นๆรับตรงนี้แหละนะฮะต่ำ สามสิบ ต่ำกว่าแก็ปที่เปิดไว้คือสามสิบหกสลึงคัดลอสนะครับ อ่าใช่ไหมเดี๋ยวก่อนสามสิบเจ็ดสลึงนะครับคัดลอส ด้านบนมีสี่สิบแล้วก็ สี่สิบสามจุดห้า บาทตามลำดับนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันและพบใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสวัสดีครับ